โอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพี่แม่งเออตายกันทุกเมื่อยอย่างมีเสีย เอาบัว เออเจ็บหลายโอ้เจ็บโดน อะไรวะน่ะเฮ้ยเรดบีมันอยู่ไหนแน่ไหนไม่สิ เฮ้ยมันไปไหนกันวะไม่เสร็จเสร็จเออมา
พูดอยู่นั่นแหละน่ารำคาญตายซะ
เนี่ย
เยี่ย
ร้อนอ่ะเฮ้อ อะไรเอ้ยอยู่ที่นี่กันที่เองไงเนี่ย
มากัน มากันไม่หยุดเลย นี่
โอ้ยไหนเนี่ยเออจะนึกคุมแล้วไปแล้วอ่ะตูมตูม
ไอตัวนี้ก็ตายโง่เกิน มีอีกไหม
โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ยข้างหลังครับ
ว้ายผู้ชายดูอยู่
เจอทุกคน
ฉันจะไปที่ปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไปละ โจะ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 อุ้ยอุ้ยนี่มันคุ้นๆแฮะถ่ายทับของคัมล่าแมนไททัน